สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมครับมาชม ลูกสาว KF หกแปด เกิดจากแม่ไทยใหญ่ครับ ตัวนี้ก็เคยมาถ่ายแล้วนะครับ น่าจะอายุประมาณ สอง เดือนนะครับ ดูครับการให้ลูกของ KF หกแปด ตัวนี้ได้เป็นเพศเมียนะครับ แม่ไทยใหญ่นะครับ ดูแข้งขาความยาวเส้นหลังนะครับ โครงสร้างนะครับ ถือว่าทำได้ดี ท่านใดที่อยากจะได้ วัวที่แข้งขา ดีๆ แข้งขาใหญ่ๆลำตัวยาวเส้นหลังดีๆนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เค เอฟ หกแปด นะครับ เพราะว่า เห็นลูกมาก็ในทรงเดียวกันครับ อยากได้ใหญ่ก็ เค เอฟ หกแปด นะครับนี่ แม่ไทยใหญ่นิสัยก็เชื่องครับ ดู ชีทก็กระชับดีนะครับ ชีทก็ไม่หย่อน ไม่ยานเกินไปนะครับนี่ สาว เค เอฟ หกแปด นะครับบั้นท้ายก็ทำได้ดีครับ ชีทก็กระชับดี เรื่องสีเราก็อย่าไปมองครับ เรื่องกระด่างอะไรก็ เราเน้นเนื้อตัวนะครับ แล้วแต่บางคนชอบนะครับ บางคนชอบสีดีๆนะครับ สีดีก็ นี่ดู นี่ บั้นท้าย นี่ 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 ไปแล้วหยุด นี่ครับดู อ้าวตัวนี้มาจากไหนนี่ ตัวนี้ลูกตัวไหน ไม่ทราบพ่อ อยากจะออกกล้อง ติดกัน อืม <laughs> หยุดหยุด หยุด หยุด โน่นแม่แม่โน้นครับแม่ แม่ครีมครีมไทยใหญ่ เชื่องเชื่องเชื่อง ยืนสวยหยุด หยุด นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์ม TikTok ก็ JK เกษตรฟาร์มนะครับ นี่ ดู ไปแล้วไปหาแม่แล้ว หยุด หยุด นี่ ชมแม่ครับนี่ นี่แม่ แม่ไทยใหญ่ ไม่โบ๊ท สีแบบ นวลๆนะนี่แม่ แต่ลูกสีแดงเข้มครับสีแดงเข้มโบ๊ทได้โบ๊ทมาเต็ม จากพ่อนะครับ หยุด เนาะให้จัดท่าเองก่อน หันหน้าไปฝั่งนู้นเร็ว <laughs> นี่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ